สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารวบรวม 5 ไอเดียนะคะ ในการใช้แก้วกาแฟแบบนี้เอามาใช้กับต้นไม้ที่เราปลูกกันค่ะ หลายคนนะคะก็ถามดาวว่าเอาแก้วไปทำอะไรคนแถวบ้านดาวนี่แหละ ดาวก็ บอกให้เขามาดูคลิปดาวนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้เขาจะดูหรือเปล่านะ เพราะคนแถวบ้านเราไม่ค่อยได้ดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาดูกันเผื่อใครเนี่ยจะเอาไปเป็นไอเดียในการใช้ในการปลูกต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยที่เราใช้นะคะก็คือเราใช้ในการชำต้นไม้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็ชำเป็นฤาษีผสมนะคะ รุ่นก่อนก็ชำเป็นกะเพราค่ะ หรืออาจจะเป็นโหระพาสะระแหน่ กิ่งมะเดื่อฝรั่ง ตัวนี้เนี่ยใช้ชำได้หมดเลยค่ะ และข้อดีของเขานะคะก็คือช่วยเก็บกักความชื้นได้ดีนะคะ รักษาความชื้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะเห็นว่ารากเขาเนี่ยออกหรือยังค่ะ อย่างฤาษีผสมเนี่ยเราก็จะดูนะคะว่าแก้วมันจะใสแบบนี้นะ เราก็จะเห็นว่ารากเขางอกแล้วนะ ตอนนี้งอกมากงอกน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเอามาใส่ต้นไม้สำหรับตั้งโชว์ค่ะ อย่างต้นไม้ที่เราสามารถเอามาปลูกในน้ำได้อย่างเช่น ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรนะคะ เราก็เคยทำคลิปไปแล้ว จะให้ดูรากนะออกเยอะเลยค่ะนี่ ปลูกในน้ำได้นะ และนี่ก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกในน้ำได้แล้วก็สวยงามด้วยนะ รากเยอะเลย อันนี้ฝนตกนะ ก็คือน้ำมันจะเต็มแก้วไปหน่อยนะคะ หรืออาจจะเป็นปลูกพวกสะระแหน่ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ดูรากอันนี้ทำรุ่นแรกๆเลยรากเยอะมากเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกพลูด่างก็ได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปตั้งโชว์ในบ้านได้เลย ไม่ต้องใช้ดินค่ะ ใช้เป็นน้ำแบบนี้นะคะ ปลูกประดับในบ้านค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำค่ะ คือเราใช้แก้วจัมโบ้นะคะ ปลูกอย่างที่เห็นต้นนี้เนี่ยเป็นหูเสือค่ะ ต้นหูเสือเนี่ยสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ช่วยแก้ไอและรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและที่สำคัญค่ะ ช่วยป้องกันยุงนะคะ เอาใบหูเสือมาบี้ๆแล้วก็ทาตามมือตามแขนแบบนี้เนี่ยช่วยไม่ให้ยุงกัดเราด้วยค่ะสำหรับการปลูกวิธีนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ นี่ วิธีนี้เนี่ยเราทำคลิปไปแล้วก็ลองไปดูกันได้นะคะ เราไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ เพราะน้ำเนี่ยจากในโหลจะระเหยขึ้นมานะคะ วิธีการปลูกในโหลเนี่ยเราก็ทำไว้2ชนิดค่ะ เป็นหูเสือกับสะระแหน่นะคะ ที่เพิ่งทำคลิปไปค่ะ นี่อันนี้เป็นสะระแหน่ที่เราเพิ่งทำคลิปนะ วิธีนี้ก็เป็นการปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำเอาใจคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากปลูกผักไว้กินนะคะ ไอเดียที่ 4 ค่ะ คือการปลูกผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้ดาวปลูกแบบไม่ได้ใช้ดินนะ ใช้เป็นขุยมะพร้าวค่ะ ข้างล่างเนี่ยก็คือดาวเอาน้ำใส่นะ เป็นน้ำปุ๋ย แต่ตอนนี้มันแห้งค่ะ ก็เดี๋ยวเอามาเติมใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มโตแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวพอโตสักหน่อยพ้นแก้วขึ้นมาเราก็ตัดกินนะคะ วิธีนี้ก็ง่ายอีกแล้ว แล้วก็สะดวกกับการใช้แก้วจัมโบ้นะคะ วิธีนี้เป็นการปลูกผักแบบไม่ต้องใช้ดินเลยค่ะ แต่ต้องมารอดูผลงานกันนะคะ อันนี้ดาวเพิ่งเริ่มทำเองค่ะ ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ วิธีที่ 5 ที่เราทำค่ะ อันนี้เคยลงคลิปไปนานแล้วนะคะ แต่ดาวก็ยังใช้อยู่นะ คือเวลาเราปลูกผัก หรือว่าปลูกต้นไม้ อันนี้ดาวปลูกเป็นหอมหัวใหญ่ แต่เขายังไม่มีใบขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ดาวก็เลยกลัวว่าหอยทากเนี่ยจะมากิน เพราะช่วงนี้ฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะ ดาวก็ใช้เป็นแก้วนะคะ เอามาครอบไว้เพื่อป้องกันหอยทากค่ะ และยังช่วยป้องกันพวกเพลี้ยแมลงนะคะ เล็กๆเนี่ยเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาครอบไว้เนี่ยเราต้องเจาะรูด้วยนะ ถ้าไม่เจาะรูเนี่ยบางทีมันอาจจะชื้นเกินไปทำให้หัวหอมเราเน่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ผักแต่ละอย่าง แต่ถ้าเป็นการชำเนี่ยเราก็ครอบไว้เลย ไม่ต้องเจาะรูก็ได้เหมือนกันค่ะ และพอผักเราเนี่ยหรือว่าต้นไม้ที่เราเพาะเราอนุบาลเนี่ยโตแล้วนะคะ เราก็ค่อยเปิดออกมาค่ะ วิธีนี้เป็นการป้องกันหอยทากในระยะต้นกล้าเล็กๆนะคะ และนี่ก็เป็น 5 ไอเดียที่เราเอาแก้วกาแฟนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการปลูกต้นไม้ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเคยเอามาใช้ทำอะไรเพิ่มเติมจากนี้ก็แนะนำดาวมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยก็ลองเอาไปทำตามกันดู และแก้วกาแฟแบบนี้ขอบอกว่าเอาไปปลูกพวกผักสลัดก็สะดวกดีไม่ต้องใช้กระถางเลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ